วันนี้ผมอยากจะนำเสนอสถานที่ดีๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม อุ๊ย วันนี้คุณเป็นคนดีนะเอาจริง
เออเป็นคนดีอย่างนี้แหละ
ค่ะเป็นคนน่ะดีแล้ว
<laughs> เอาเพราะฉะนั้นไปกันเลยนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรกันครับ
ค่ะ
มันบนแล้วมันได้ผลมันได้ผลแทบจะทุกคนนะ
เขาเคยบนว่าลูกชายอยากได้อะไรเขาก็ได้อย่างเงี้ย
ผมอยู่ที่นี่คุณผู้ชมครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรามาที่วัดหลวงพ่อโสธร ไม่มีใครไม่รู้จักที่นี่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับมาที่นี่นะมาเป็นจุดที่เขาเป็นจุดรวมใจเป็นจุดของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของคนที่จังหวัดฉะเชิงเทรารวมไปถึงสาธุชนมากมายวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์เรื่องราวของความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ใครขออะไรแล้วได้สมหวังดังปรารถนาเขาทำกันยังไงวันนี้ได้รู้กันครับ ตำนานเล่าขานกันมาถึงเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรที่มีผู้พบเจอเมื่อครั้งอดีตที่องค์ท่านลอยน้ำมาในแม่น้ำบางประกงหลวงพ่อโสธรนี้เป็นหนึ่งในสามองค์พระสามพี่น้องที่ลอยน้ำมาพร้อมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งการนำองค์พระขึ้นจากน้ำต้องทำพิธีอัญเชิญขึ้นมาถึงจะสามารถเอาขึ้นจากน้ำได้ก่อให้เกิดความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนมากราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าวนับตั้งแต่นั้นมา
ก็บนเกี่ยวกับลูกชายเกณฑ์ทหารแล้วก็จะให้เขาเป็นทหารนี่แหละ
สอบครูใช่ไหมคะก็มาบนหลวงพ่อ
ตอนคลอดอะค่ะขอให้น้องกับแม่ปลอดภัย
บนไข่ร้อยฟอง
บนไข่ไก่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าฟองแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงค่ะ
ไข่เหมือนกัน โอ้เป็นพันฟอง
เห็นมาบนบานศาลกล่าวกันเยอะขนาดนี้เราก็มีวิธีแก้บนกับหลวงพ่อโสธรมาฝากกันด้วยนะครับ ซึ่งการแก้บนด้วยไข่ต้มทำได้โดยปอกไข่ต้ม สองถึงสาม ฟองเปิดน้ำเปล่าน้ำปลาและจุดธูปสามดอกและพนมมือกล่าวบอกชื่อนามสกุลจริงและกล่าวบอกหลวงพ่อว่าสิ่งที่ได้บนไว้สำเร็จแล้ววันนี้จึงได้มาแก้บนให้ท่านและขอให้สินบนที่บนไว้ขาดสินบนกัน โดยระยะเวลาลาของการแก้บนประมาณธูปหมดดอกหรือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเมื่อธูปหมดดอกแล้วต้องลาของที่แก้บนโดยบทกล่าวลาของที่บนไว้ว่าเสสังมังคลายาจามะ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักจะถวายเป็นไข่ต้ม พวงมาลัย การปิดทอง การรำถวาย ซึ่งเป็นความเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรชอบ สิ่งยกเว้นที่ไม่ควรขอจากองค์ท่านคือการขอยกเว้นการเป็นทหารบนเมื่อไรต้องเป็นทหารทุกรายไปแต่นี่คือความเชื่อเท่านั้นนะครับ
เน้นย้ำตรงนี้แล้วกันมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อแล้วยังไงซะคุณผู้ชมถ้าอยากจะให้พรเนี่ยสำลิดผลจริงๆนะในความคิดผมนะผมว่าเราควรจะต้องยึดมั่นในความดีอย่าไปเบียดเบียนใครไปทำร้ายใคร มันทำบุญเยอะๆสักวันหนึ่งเถอะคุณผู้ชมครับถ้าหากสิ่งที่เราทำกระทำดีเอาไว้วันหนึ่งก็จะตอบแทนเรากลับมาเองนั่นแหละครับเรื่องราวความแปลกเรื่องราวความเชื่อต่างๆมากมายเหล่านี้ยังไงซะยังมีให้ได้ติดตามอีกแต่ครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ